ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
ไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์และน้อยยังคงอยู่กันที่บ้านข้าวหอมสิงห์บุรีฟาร์มสเตย์จังหวัดสิงห์บุรี เรามาเที่ยวแบบพอเพียง เรียนรู้เรื่องข้าวกันต่อค่ะ วันนี้เราขี่ ATV ไปเที่ยวแปลงนาแล้วก็ทำกิจกรรมสนุกๆในวิถีเกษตรแบบดั้งเดิมค่ะ
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
พี่น้อยเดี๋ยวเราแวะที่แปลงนาเราก่อนลองนั่งสัมผัสดูธรรมชาติเราจะได้กินโอโซนกินข้าวแบบธรรมชาติอันนี้คือแปลงนาของที่บ้านเราครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
นี่ที่บ้านข้าวหอมเรานี่ ทั้งหมดในพื้นที่เท่าไหร่คะในการปลูกข้าว
เราแบ่งเป็น2ส่วนนะจริงๆคือเรามีนาประมาณ300ไร่
ค่ะ
ครับแล้วเราก็แบ่งส่วนมาทำปลอดสารนะประมาณ20ไร่นะที่ฟาร์มที่นั้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาใช้ชีวิตและปลูกข้าวแบบปลอดสารอันนี้คือเหมือนคอนเซ็ปต์ที่เราบอกอะทานข้าวให้เป็นยาอย่าทานยาแทนข้าว
ค่ะ อืม อืม
จริงๆเราอยากปลูกทั้งหมดแต่ว่าคนที่บริโภคก็ยังตลาดมันยังมีไม่เยอะนะครับ
และนี่พันธุ์อะไรฮะที่เราปลูก
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราปลูกข้าวทั่วไปเป็นข้าวหอมปทุม
ค่ะ
นะครับเพราะหอมปทุมจะเป็นข้าวพื้นเพที่ปลูกแล้วได้ผลดีนะครับส่วนข้าวอื่นๆก็แล้วแต่ช่วงฤดูกาลตามตลาดที่เขาต้องการกัน
อืม
ครับ
อ๋อค่ะโอ้ถ้าอย่างนี้แบบว่านักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาสัมผัสได้ปลูกแล้วเขาจะได้รับอะไรกลับไปบ้างอะค่ะ
อย่างน้อยๆก็ได้รับเข้าใจคำว่า เกษตรกรนะชีวิตการทำนาเป็นอะไรยังไงเหมือน อย่างผมที่เคยบอกบ่อยๆอ่ะ คนที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติน่ะก็จะเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้นเหมือนว่าธรรมชาติจะสะสมให้เราเป็นคนดี
อืม
อ่ะนะ
อืมค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวจะพาพี่น้อยเลาะคะนาเลาะคลองไปแล้วก็เก็บดอกสโหนนะมีดอกสโหนธรรมชาติพี่น้อยรู้จักดอกสโหนไหมสีเหลืองๆ
ค่ะ
นะแล้วเราไว้ทำน้ำพริกกันที่บ้านนะน้ำพริกกะปิอันนี้คือเมนูหลักของพวกเรา
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
แล้วหลังจากเก็บดอกสโหนเสร็จปุ๊บ
แล้วก็กลับบ้านกันไปทำมื้อเย็นไปเลี้ยงควายไปสีข้าว
เลี้ยง โอ้นี่อยากเลี้ยงควายมากเลย เด็กๆเนี่ยมันได้ยินคำนี้มากเลยว่าถ้าไม่เรียนหนังสืออะพ่อจะให้ทำสิ่งนี้ค่ะ
ทุกคนชอบดูถูกว่าควายเป็นคนไม่ฉลาด
ใครว่าดูถูกอันนี้น้อยคือที่บ้านจะส่งไปเลี้ยงควายเลยนะ
ควายได้มีบุญคุณกับเกษตรกรอย่างมากผมถึงไถ่ชีวิตควายมาเลี้ยงไว้ที่บ้านโอ้ตอนนี้ก็มีเป็นครอบครัวแล้วนะ สโหนอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
มันมีหนามไหม
ไม่มีครับ
เอาไปช่วยพ่อหน่อยปะ
เด็ดเด็ดเด็ด
โน่นโน่นพี่จะเอาดอกริมตลิ่งเลย
ได้ลงน้ำ
ลงน้ำแน่เลย
โอ้ พอหรือยังคะทำกับข้าว
น่าจะพอแล้วเนาะ
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
ครับ
โอเค
เอาไว้คนอื่นก็ทานบ้าง
โอ้เราต้องแบ่งปันกัน
ใช่ใช่ใช่อย่าเก็บไปหมด
โอ้ยควายเผือก
ใช่ใช่ใช่คิดว่าเนี่ยเป็นส่วนที่เราเลี้ยงควายเผือกไว้
ค่ะ
คิดว่าคนที่มาพักบ้านข้าวหอมน่าจะชอบกิจกรรมพวกนี้
ค่ะ
พอได้มาดูวิถีชีวิตของควายควายนี่เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณกับชาวนาแล้วนะอยู่คู่กับเกษตรกรชาวนาเรามาตลอดฉะนั้นเราเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ยเราไปถ่ายชีวิตมานะถ่ายชีวิตมาจากวัด แล้วก็เลี้ยงเขาเนี่ยจนมีลูกเนี่ยดำเกิงเนี่ย
นี่ชื่ออะไรกันบ้างอะคะเนี่ย
อันนี้จำหลัดอันนู้นจำเริญลูกก็ชื่อดำเกิง
ของจองจำหลัดนี่ผู้หญิงแน่นอน
ใช่ใช่ ผู้หญิงครับ
จำรัด จำเริญดำเกิง เหมือนข้างบ้านเหรอลูกสีอะว่าไง
มีปัญหาอยู่เนี่ยพ่อก็เผือกแม่ก็เผือก
มันเลยแบบว่าดูแบบ
ดำ <laughs> กิจกรรมพวกนี้นักท่องเที่ยวมาปุ๊บก็จะได้ เลี้ยงควายจริงๆนะได้อาบน้ำควายได้ให้อาหารหญ้าให้ควายเนี่ยแล้วก็ได้คุยกับเขาเนี่ย
ค่ะเขารู้เรื่องนะ
รู้เรื่องครับเนี่ย
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
ณตรงนี้คือ
โรงสีข้าวเดี๋ยวเราจะพาพี่น้อยไปดูกระบวนการสีข้าวทำข้าวเป็นอย่างไรนะว่า อันนี้ก็เป็นฐานกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เรามีในบ้านข้าวหอม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเรามีโรงสีข้าว
มีโรงสีข้าวครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยสมมตินักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะได้รับความรู้ได้ประโยชน์อะไรจากฐานเนี่ยคะ
อย่างน้อยได้รู้กระบวนการทำข้าวว่ามี process อะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำแล้วเรา สีแบบไหนไปทานแบบไหนทานอย่างไรให้มันมีประโยชน์กับร่างกายของเราเหมือนในหลวงรัชกาลท่านบอกว่าคนไทยอ่ะทานข้าวดีกว่าอย่าไปทานอย่างอื่นอย่าไปทานขนมปังทานชีสมันไม่ถูกกับ โฉลกของคนไทย
อืม
แล้วก้าท่านบอกว่าข้าวเนี่ยมีเยอะหมดเมืองไทยอย่างภาคใต้ข้าวสังหยดข้าวหอมมะลิข้าวลืมผัวนะกินแล้วมีประโยชน์แต่ว่าเราลืมไป
ค่ะ ค่ะ
นะแต่วันนี้ก็จะพาพี่น้อยมาดูว่าทำข้าวยังไงให้มีประโยชน์แล้วก็ทานข้าวเป็นยาอย่าทานยาแทนข้าวเพราะข้าวเนี่ยจะมีวิตามินอยู่หลากหลายมากถ้าเกิดเราเข้าไปดูเขา
อืม
นะ
ค่ะ ดีเลยถ้าอย่างนั้นตอนนี้น้อยกินยาไปอยู่เป็นกำๆน้อยจะได้เกียนกินข้าวบ้าง
ลองดู
ลองดูป่ะ
ค่ะเชิญครับ อยากให้พี่น้อยเข้าใจว่าข้าวเนี่ย
ค่ะ
เป็นอย่างไรผมเหมือนกันนะไม่เคยสนใจเรื่องข้าวมาสนใจเรื่องข้าวตอนหลังนี้10 กว่าปีเรามาดูข้าวเนี่ยข้าวก็มีชีวิตนะ
ค่ะ
เราทานชีวิตเขาให้ได้ชีวิตเรา อย่างเราต้องทำข้าวด้วยความเคารพ
ค่ะ
เรามาดูการทำข้าวในกระบวนการปัจจุบันนี้มันเป็นโลกของเคมี
เนี่ยหัวกะโหลกควายเต็มเลยอะ
พี่น้อยดูนะ ใช่นะเราเขียน process การผลิตเนี่ยตั้งแต่เริ่มเตรียมดินเตรียมเมล็ดพันธุ์เพาะกล้าปากดำมาตัวเนี่ย ที่เขียนว่ากระโหลกควายนี่คือเคมีทั้งนั้นจะพาพี่น้อยมาดูวันนี้กระบวนการสีข้าว
อ่า
งั้นแขกที่มาพักกับเราปุ๊บหลังได้ทำกิจกรรมในนาเสร็จฟาร์มเสร็จตอนเย็นเราจะพามาสีข้าว
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นข้าวสีใช้เครื่องรุ่นใหม่สมัยโบราณเครื่องจะใหญ่เทอะทะเดี๋ยวนี้มีเท่านี้พอแล้ววันนึงก็สีเป็นตันเลย
ค่ะ ระหว่างทำกิจกรรมและเรียนรู้การสีข้าวพี่วีระเล่าว่าเพื่อให้คนที่ได้ทานข้าวกินอาหารดีมีคุณภาพและเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีกับร่างกาย หัวใจหลักที่นี่ก็คือเน้นการทำนาเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณดังนั้นทุกขั้นตอนการผลิตจะต้องได้คุณภาพสะอาดปลอดภัย จึงทำให้ข้าวของบ้านข้าวหอมได้รับมาตรฐานกรมการข้าวและอย.อีกด้วยค่ะ มาถึงขั้นตอนไหนคะ
มาตอนก่อนแพ็คข้าวครับ อันนี้เราก็มาใส่เป็นตัวบล็อก อันนี้บล็อกตรงนี้ออกแบบมาให้บรรจุได้1 กิโลพอดี แล้วก็เอาเข้าเครื่องสูญญากาศ
อ๋อ
แล้วก็รอประมาณ 20 วิ
โอเค
เทคโนโลยีแบบนี้นะ
ให้พี่น้อยเปิดเลยสองมือนั่นแหละนั่นแหละ
ร้อนไหม
นี่ครับหนึ่งขึ้นมาเลย
โอ
เฮ้ย
้ แข็งไหมดูดิใช้ได้ไหม
โอ้ยทุกเม็ดอัดแน่น ไม่มีฟิวฟิวเลย
ถ้าเราทำแบบนี้ข้าวก็จะไม่เสื่อมวิตามิน
อ่า
ที่บอกว่าทานข้าวเป็นยาอย่าทานยาแทนข้าวคือวิตามินจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเราใช้คำว่าสีสด
ค่ะ
เราจะไปสีแล้วก็เก็บไว้นานๆต้องรมยาฆ่ามอดถ้าแบบนี้เราก็ไม่ต้องรมยาฆ่ามอด นะครับ
อืม
ขณะนี้เป็นสีแบบข้าวกล้องเราจะเก็บได้ประมาณปีนึง
ค่ะ
ถ้าเกิดสีแบบข้าวขัดน่าจะเก็บไว้ได้นานกว่านะครับ
แต่เราต้องการสดๆเสร็จปุ๊บเรามีแพ็คของเรา
ครับผม พอ สุญญากาศเสร็จแล้วเรามาใส่แพคเกจจิ้งของเรา
ใช่ครับแพ็กเกจ
อ่ะเป็นชื่อ
บ้านเขา
บ้านข้าวหอม 5 โมงกว่าแล้วหิวข้าวยัง
เอาถามได้คนเรา
เราไปเก็บดอกสโหนมาวันนี้เราใช้กำลังเยอะมากหลายกิจกรรม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาพี่น้อยไปทานข้าวที่บ้านข้าวหอมดีกว่า
ได้กินข้าวหอมนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ปกติที่มาพักกับเราปุ๊บสีข้าวเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาข้าวไปหุง
เอาข้าวไปหุงโอ้ได้เลยถ้าอย่างนั้นไปกินข้าวด้วย
แล้วก็ใหม่ๆเลยมันก็ ครับ
ไปครับ
กัน
โอเคครับ
ไปเลย
ครับ
ขออนุญาตครับข้าวที่หุงมาเสร็จแล้วครับ
นี่ที่เราไปสีมาเอาไปหุงมาบ้านข้าวหอมก็ได้กินข้าวหอมที่เราเพิ่งสี
ครับ
แล้วก็สุกมาใหม่ๆเลยนี่ ดอกสโหนที่ไปเก็บ
ใช่ครับ
มีน้ำพริก
น้ำพริกกะปิ
กะปิกินกับ
ปลาทู
ปลาทู
นะครับ
นี่ที่อยู่ข้างสวนเลยว่าวันนี้เนี่ย เรียกว่าทำกิจกรรมมาแล้ว น้อยได้กินฝีมือชาวบ้านแบบนี้ น้อยจะต้องกินอิ่มนอนหลับ
เดี๋ยวพี่น้อยทานให้เต็มที่เลยครับเพราะที่นี่เราบอกแล้วเราทำเองนะครับอย่างโชอมนี่ก็อยู่ข้างรั้ว
ค่ะ
นะครับถั่วฝักยาวเราก็ปลูกเอง ไข่นี่ก็คือไข่เป็ดเป็ดแล้วเป็ดอารมณ์ดี นะครับปล่อยกลางทุ่งไม่มีเคมีไม่มีอะไรเขาจะไข่ให้เรา
ค่ะ อ่า ค่ะ
สโหนก็ไปเก็บมาด้วยกันแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารที่เราทานให้ดีมันก็คือยาทั้งนั้นงั้นคอนเซ็ปต์บ้านข้าวหอมคือทานข้าวให้เป็นยา
ค่ะ
นะอย่าทานยาแทนข้าวแม้กระทั่งผักแม้กระทั่งไข่ก็เป็นของปลอดสารทั้งนั้น
ปอดหมดเลยเนาะ
งั้นวันนี้ก็ขอให้พี่น้อยทานข้าวให้เต็มที่เลยครับจะได้สุขภาพแข็งแรง
ฮะ ได้เลยค่ะ
นะครับก็ขอเชิญเต็มที่เลยครับโอเคขอตัว
อ๋อค่ะพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคพี่สวัสดีค่ะ ตายจะกินหมดไหมเนี่ย
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้ายหอม
เป็นไงน้อยเป็นไรคะ
หอมหอม้
โอ
<laughs> นี่จะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยนั่งกินข้าวแบบข้าวต้มหมูโบราณอร่อยมาก
อร่อยไหม
แต่ว่ายังไม่ทันวางช้อนเลยค่ะมันมีบางอย่างมาเสยจมูกน้อย
อะไรเหรอ
กลิ่นขนมครกก็เลยเดินตามมาค่ะ
อ๋อน้อยอยากทานใช่ไหม
อยากมาก
อยากก็ต้องได้ทานโอ้โห
โอ้โห หอมจังเลยนี่จะบอกว่าแบบขนมครกเนี่ยถือเป็นอาหารเช้าคู่บ้านคู่เมืองมาแต่โบราณโบราณเลยนะคะ
ใช่แต่ขนมครกที่นี่นะเป็นขนมครกของบ้านข้าวหอมเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นเฉพาะนิดนึง ที่บ้านข้าวหอมทำข้าวใช่ไหมเราจะเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาผสม มันจะทำให้กรอบนอกนุ่มในน้อยคะถ้าจะกรอบนอกเราต้องแบบว่า
อ๋อ
เหมือนตะแคงตะแคงให้มันกรอบอะนะคะ
อ๋อนี่ ตะแคงมา
ขนมครกเนี่ยจริงๆเป็นอาหารแบบดั้งเดิมอะเนาะ ตอนเราเป็นเด็กๆไม่รู้จะทานอะไรก็ขนมครกนี่แหละ แต่เราก็เอามาดัดแปลงเป็นขนมครกข้าวไรซ์เบอร์รี่กรอบนอกนุ่มในได้แล้วนะน้อยนะ
กรอบยังคะ
กรอบนอก
กิจกรรมการทำขนมครกนี่เกิดนักท่องเที่ยวมานี่ได้ทำไหมคะ
อ๋อได้ทุกทริปเลยค่ะเพราะว่าเราถือว่าเป็นอะไรที่เป็นการได้มีส่วนร่วมของลูกค้าเด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบที่สำคัญเลยก็คือว่าเราก็ปรับปรุงสูตรเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาใส่มันจะกรอบนอกนุ่มใน
จะบอกว่าสีมันก็แตกต่างแล้วล่ะเนี่ย
นะ และหอมใช่ไหมของเราเป็นเตาถ่านยังคง ความโบราณใช้เตาถ่านมันจะหอมกลิ่นถ่านเนาะ
ตอนนี้นะคะเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้ได้ทำกันที่บ้านข้าวหอมนั่นก็คือการปลูกผัก วันนี้เราจะปลูกอะไรกันบ้างคะพี่สายพิน
อ๋อต้องบอกก่อนว่าบ้านข้าวหอมสิงห์บุรีฟาร์มสเตย์เนี่ยจะปลูกผักที่เราทานทุกอย่างตั้งแต่ กะเพราโหระพาพริกมะเขือคะน้ากวางตุ้งและที่สำคัญเลยเราเน้นเรื่องผักสลัดเพราะว่าเจ้าของก็ชอบลูกค้าที่มาพักก็ชอบเราจะเอาอาหารพืชผักเหล่านี้
ค่ะ
ไปทำอาหารมะละกอก็มีถ้าทำส้มตำเราเน้นในสิ่งที่ปลูกทุกอย่างที่เราทานทุกอย่างที่เราปลูกที่นี่เป็นเกษตรปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
เรามุ่งเน้นเรื่อง อาหารเพื่อสุขภาพ
สมกับเป็นที่พักเชิงเกษตรและก็ศูนย์เรียนรู้ที่ให้คนเมืองอย่างเราได้มารู้และก็เข้าใจวิถีเกษตรดั้งเดิมจริงๆค่ะ เพราะนอกจากเรื่องของการทำนาแบบธรรมชาติแท้ๆก็ยังมีเรื่องแปลงผักให้เราได้เรียนรู้และก็ลงมือปลูกผักออร์แกนิกตามธรรมชาติแบบวิถีดั้งเดิมด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ มะละกอจะสุกมา
เขาก็เหลือไว้ให้ไง ได้ไหม
เสร็จโจร ส้มโอน้อย
นี่มะนาวมะนาว
มันใหญ่ขนาดนี้
มันใหญ่ได้อีกนะ
พันอะไรคะ
ตาฮิติพี่จะเอาไว้ทำแบบใส่เครื่องดื่ม
อุ๊ยตาย
ล่วงเลย
หลุดติดมือ คุณนี่จะบอกว่าไล่กิจกรรมมานี่แบบว่าเพียบเลยนะแต่ว่าถึงเวลาที่น้อยอ่ะ
อ
จะต้องกลับื
ม
ไปเป็นสาวเมืองกรุงแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช้เวลา2 วัน 1 คืนที่บ้านข้าวหอมนี่โอ้โห happy มากแต่มันยังขาดการดำนาเกี่ยวข้าว
อ๋อ ได้ต้องมาใหม่ตอนนี้เรากำลังทำนาและอีกสักประมาณ1
เอ้า
เดือนน่ะก็ลูกค้าจะร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ปักดำนาโยนข้าวหรือเก็บวัชพืชก็ตามฤดูกาลมาใหม่นะน้อยนะ
โอ้ได้เลยค่ะรับปาก
เอาน้ำมาแล้วครับ
อ๋อยินดี
โอ้
พี่น้อยครับน้ำครับเชิญครับ
ย ขอบคุณค่ะนี่
โอเค
จะบอกว่าคือ มะนาวที่เราไปเก็บมาเนาะ
ใช่เลยครับ
ใช
มะนาวดอกอั่ญชันของในสวนเราทั้งหมดเลยครับแล้วมาทำเป็นโซดามะนาว
โอ้โหทำได้ทุกอย่างเลยนี่เดี๋ยวก่อนพี่วิระน่าอยากจะถามแทนคุณผู้ชมเลยนะว่าถ้าเกิดเขาสนใจอยากจะมาเที่ยวร่วมทำกิจกรรมที่บ้านข้าวหอมแบบเราเนี่ยต้องยังไงบ้างคะรายละเอียดี
ครับ พอด บ้านข้าวหอมเราจะเปิดเมนวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์
อ๋อ
หรือว่าถ้าเกิดเป็นกิจกรรมใหญ่ๆอบรมสัมมนาเด็กนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีต้อนรับนะครับแต่ต้องติดต่อมาก่อนเพราะเราไม่ได้เปิดทุกวันนะครับเพราะที่นี่เราบอกเราเน้นธรรมชาติถ้าเปิดทุกวันธรรมชาติมันจะเสียไปนะครับ
โอ้มีเหตุผล
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะกลับเนี่ยนะกะว่าน้อยจะอุดหนุน
อ๋อ
ข้าวหอม
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยน้อยไปสีด้วยตัวเองใช่แล้วจะได้เอากลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่
สีเอง ได้เลยเป็นข้าวกล้องไปบ้านข้าวหอม
โอเค แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดลงแล้วค่ะ
อืม
เราทั้ง4คน ครอบครัวบ้านข้าวหอม
ครับ
และเพื่อนบ้านอยู่ข้างบ้านนี่เองต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
อ๋อ
พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะลุ้นว่าพาไปเที่ยวที่ไหนนะ ลาไปก่อนนะคะพวกเราสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วตกลงน้อยจะอยู่กับพี่สักเดือนหนึ่งไหม
เอ้ยตายแล้วนะ
ยังไม่มีคนอาบน้ำ
คนเลี้ยงควายยังไม่มีเลยเลี้ยงเป็ดอีก
จำเริญจำหลัดดำเกิงเลยนะ
เลี้ยงห่านอีก ยกยออีก
เดือนหนึ่งโอเคป่ะ
ขอขอบคุณบ้านข้าวหอมสิงห์บุรีฟาร์มสเตย์โทร 08 2724 0322